สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมา ซ่อมพัดลมนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องผมก็ในช่วงนี้จะเป็นไดนะครับ ก็คือการ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าทำอะไรด้วยเครื่องมือ ในบ้านหรือว่าในห้องที่เรามีอยู่นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาซ่อมพัดลมนะครับ คือพัดลมมันหมุนช้านะครับ คือเปิดเบอร์หนึ่งมันแทบจะไม่หมุนเลยนะครับเนี่ยนะครับ มันก็คือมันเบานะครับ ต้องเปิดเบอร์3ตลอดจึงมันจะกินไฟนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน ซึ่งผมได้ ดูจาก YouTube ก็คือเปลี่ยนตัวนี้มันนะครับ ผมไปซื้อมา30 บาทจาก บ้านหม้อนะครับ ซึ่งผมอยู่กรุงเทพก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ แต่ตามต่างจังหวัดก็น่าจะมีขายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยนดูว่า เปลี่ยนแล้วพัดลมจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาถอดพัดลมก่อนนะครับ
ถอดปลั๊กก่อน ก็ง่ายๆนะครับมันก็มีน็อตไม่กี่ตัวนะครับ ก็ถอดตัวสายมันออกก่อนนะครับ นะครับน็อตหนึ่งตัวแล้วก็ข้างหลังนะครับตัวนี้พัดลมรุ่น hatari นะครับ16 นิ้ว อ๋อ เนี่ยครับ ดูใกล้ครับเนี่ยครับตัวนี้มันครับ เนี่ยครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะไม่ได้ถอดนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ดฝุ่นกันก่อนนะครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะว่าพัดลมมันเป็นข้างหลังเป็นตัวดูดนะครับดูดอากาศไปข้างหน้าครับก็หมั่นทำความสะอาดนะครับเพื่อสุขลักษณะของตัวเราเองนะครับ ไม่งั้นมันก็ดูดฝุ่นไปพัดให้เราตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการถอดนะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมทำการตัดนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วก็ดูค่ามันตรงกันเลยนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ ผมถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ดูด้วยว่ามันจะมี2สายนะครับ ก็จะมีสายแล้วแต่นะครับผมก็ใช้วิธีจำไว้ว่าสายไหนอยู่ขั้วไหนนะครับ เดี๋ยวผมทำการต่อกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำการต่อเข้าเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะใช้พานบัตรจีนะครับเพราะผมมีหัวแรงอยู่นะครับ จะได้ ไม่หลุดนะครับมันเวลากระเทือนนะครับหรือว่าใครไม่มีหัวบัตรจีก็พันทองแดงให้แน่นๆนะครับ
เนี่ยนะครับ ผมบัดจีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เสียบปลั๊กลองดูนะครับว่าพัดลมจะมีความ แรงขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กเลยครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเบอร์1ดูนะครับ แตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ ลองเบอร์2ดูครับ โอ้โหดูพัดประตูปิดเลยครับ ถือว่าผ่านนะครับ เปลี่ยนเองง่ายๆนะครับหาซื้อได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับร้านฮาร์ดแวร์นะครับ ใช้งบแค่30 บาทนะครับเปลี่ยนจากพัดลมเบาเป็นพัดลมแรงได้นะครับไม่ต้องไปเปลืองตังค์ซื้อใหม่นะครับ สามารถ ทำเองได้ที่ห้องนะครับ เพราะมันง่ายมากๆนะครับเนี่ยเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวเดียวครับเปิดไปข้างหลังจะมีตัวเดียวหรือว่าใครที่ไม่รู้ก็ ลองแกะถอดแล้วก็เอาไปเป็นตัวอย่างไปหาซื้อแถวร้านนะครับ ไม่ยากครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ เดี๋ยวผมพันเทปให้มัน ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆครับด้วยงบ30 บาทนะครับอย่าไป สามารถทำเองได้นะครับไม่ต้องประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลยนะครับไม่ต้องไปที่ร้านนะครับก็ สำหรับใครที่ชมอยู่ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็มีเกร็ดความรู้อะไรเดี๋ยวผมก็เอามาลงเรื่อยๆเป็นการทำตาม YouTube เพื่อมันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงมันอาจจะทุกคนอาจจะเคยทำอยู่แล้วแหละแต่ผมก็เอามาทำเพราะผมยังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวติดตาม คลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ